คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่คิดจะขายของออนไลน์ และเริ่มต้นมันด้วยการที่จะนำสินค้าจากจีนเข้ามาขาย แต่ก็ดันประสบกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้ใช่ไหมคะ ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี จะต้องบินไปเลือกซื้อสินค้าด้วยตัวเองถึงประเทศจีนก็คงจะดูเป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งถ้าพูดอ่านเขียนภาษาจีนไม่ได้อีกด้วย ยิ่งเป็นเรื่องยากที่จะสั่งซื้อหรือต่อรองกับร้านค้าจีน ครั้นจะสั่งผ่านออนไลน์ก็กลัวว่าร้านค้าจีนจะโกง เพราะเคยมีบางกรณีที่สั่งซื้อและชำระค่าสินค้าไปแล้ว แต่ร้านค้าจีนกลับไม่ส่งของให้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ไขให้หมดไปด้วยระบบโอเตะที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากจีนที่สมบูรณ์แบบและใช้งานง่ายที่สุด โดยระบบจะแบ่งการใช้งานออกเป็น 2 รูปแบบได้แก่ 1. ระบบ Ote Connect ระบบที่เชื่อมต่อกับ 3 Marketplace ยอดนิยมของจีน อย่างTaobao Tmall และ 1688 โดยระบบ Ote Connect จะทำให้ทุกการสั่งซื้อสินค้าจากจีนเป็นเรื่องง่าย แม้ว่าคุณจะไม่รู้ภาษาจีนเลย และไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปถึงประเทศจีน หมดกังวลเรื่องโดนหลอก สั่งซื้อสินค้าแล้วไม่ได้ของ ด้วยระบบและทีมงานที่มีประสบการณ์ คอยดูแลประสานงานกับลูกค้าอย่างใกล้ชิด และ 2. ระบบ Ote Shipping ID ระบบที่ให้บริการสำหรับลูกค้าประเภทชิปปิ้งโดยเฉพาะที่ต้องการใช้บริการนำเข้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จะไม่มีบริการสั่งซื้อและประสานงานกับร้านค้าจีนให้ ซึ่งเหมาะกับลูกค้าที่มีประสบการณ์ด้านการสั่งซื้อสินค้าจากจีนเป็นอยู่แล้ว และจุดเด่นของระบบนี้คือมี rate ค่านำเข้าที่ต่ำที่สุดแบบไม่มีขั้นต่ำอีกด้วยค่ะ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับโอเตะแพลตฟอร์มการสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากจีน ที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต่างไว้วางใจ ote.co เราเป็นระบบที่ทำให้การสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากจีนเป็นเรื่องง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว